ครับผมงานวันนี้ก็คนเยอะมากๆแล้วก็แบบตื่นเต้นครับผมตื่นเต้นที่แบบมันมี press con เหมือนกันเนาะเพราะว่าแบบแมนยูกับลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นแบบ คู่แค้นแบบคู่กัดกันมานานมากซึ่งแบบอยากให้ทุกคนมาดูจริงๆครับผม
ปกติเป็นสายเชียร์บอลอยู่แล้วไหมคะ
ปกติเชียร์ครับผมเชียร์กับเพื่อนดูกับเพื่อนคือจะสนุกมากยิ่งมาดูแบบในโรงหนังอะไรอย่างเงี้ยน่าจะมันคูณร้อยครับผม
ถ้าอย่างนั้นวันที่12นี้เตรียมตัวที่จะไปดู หรือยังคะ
อ๋อเตรียมแน่นอนครับผมเดี๋ยวก็ต้องล็อกคิวไว้เลยแบบจะล็อกไว้เลยครับผมวันนั้นคือต้องไปได้ไปดูแน่ๆครับผมใช่
จะพาพี่จงไปดูได้ไหมคะ
ก็ ถ้าเกิดคิวจุงว่างนะครับพาไปแน่นอนใช่ครับ
ไหนบอกวิธีเชียร์บอลสไตล์ของดังหน่อย
วิธีเชียร์บอลถ้าเกิดไม่ได้เชียร์ในสนามเนี่ยดังก็จะแบบ พาเพื่อนมาดูในบ้านเนาะแบบดูทีวีใหญ่ๆแล้วก็แบบนอนเปิดแอร์เย็นๆแล้วแบบจะดูแบบกินกินกันเละมากตอนนั้นคือจะกินทุกอย่างเลยแบบเตรียมอาหารไว้แบบโหอย่างกับแบบเตรียมไว้อาหารแบบ10ชาติอะ <laughs> ใช่เยอะมาก ใช่ กินกันแบบจุกไปเลย
พูดถึงผลงานกันบ้างละครเพิ่งจบไปเป็นไงบ้างคะ
อ๋อครับจริงๆก็ดังก็ไปอ่านตลอดเลยเนาะอ่านพวกคอมเมนต์อะไรเงี้ยแล้วแต่ดาวเนาะใช่ก็แบบดังจะไปดูในแท็กที่คนเขียนถึงดังอ่ะดังชอบเข้าไปอ่านมากๆคือรู้สึกว่า คอมเมนต์ของทุกคนอ่ะมันทำให้หัวใจดังพองโตมากใช่ก็คือแบบชอบการอ่านอะไรอย่างงี้มากแล้วแบบมันทำให้ดังแบบมีกำลังใจแบบไม่ว่าจะเป็นช่วงที่ท้อในการเรียนหรือว่าการฝึกงานอย่างเงี้ยอ่านปุ๊บแล้วแบบมีกำลังใจขึ้นมาเลยครับผมก็ขอบคุณทุกคนจริงๆครับ
แล้วอย่างตอนนี้ขั้วฟ้าของผมกำลังฉายอยู่ดังจะได้ปรากฏตัวใน
อ๋ออยากจะบอกว่าดังกับจุงเนี่ยจะปรากฏในขั้วฟ้าของผมทุกตอน ทุกตอน 8 EP เลยนะครับในโหมดแฟนครับผมใช่
แล้วพอขั้วฟ้าของผมจบแล้วจะได้ดูแบบ special รวมกันสองคู่อะไรอย่างงี้ไหม
เออ จริงๆก็ request ขึ้นมาได้นะครับ request มาได้เพราะว่าตอนเนี้ยแล้วแต่ดาวแต่ว่าอันเนี้ยแล้วแต่ค่ายนะครับใช่
แต่ส่วนตัวเราอยากมีกิจกรรมร่วมกันสองคู่อะไรอย่างงี้ไหม
ใช่อยากให้มีครับผมจะได้แบบเป็นอีกสีสันหนึ่งเนาะแบบเหมือนแบบไม่ต้องเกี่ยวกับ story ก็ได้แบบมาแบบอยู่ด้วยกันแบบ เฮฮาดีกว่าใช่ครับผม
โอเค อ่ะ
อ่ะถามถึงช่วงนี้หน่อยกำลังฝึกงานอยู่เป็นยังไงบ้างคะ
ฝึกงานก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยนิดนึงเพราะว่ามันจะเป็นฝึกงานแบบด้าน programming กับเว็บไซต์ซึ่งแบบ มันก็ค่อนข้างยากยากจริงๆใช่ก็เลยแบบปวดหัวนิดนึงครับผมใช่แต่ก็มีกำลังใจเพราะทุกคนคอมเมนต์ทุกคนเลยใช่
แล้วที่สำคัญเห็นมีกำลังใจจาก คุณจุงด้วย
อ๋อคุณจุงก็สู้ๆมาทุกวันนะครับผมในไม่ว่าจะแบบไปฝึกงานวันไหนก็จะพิมพ์มาตลอดสู้ๆก็น่ารักมาก
อ่ะแล้วเห็นจุงเต้นอย่างเงี้ยจะมีแบบโอกาสได้เห็นน้องดังไปเต้นกับจุงไหม
ๆอ๋อก็อาจจะไปดูใน TikTok ได้นะจริงๆก็คลิปเต้นในนั้นก็เยอะอยู่พอสมควรครับผมใช่
เออคุณให้คะแนนความเต้นเอวพริ้วของเขาเท่าไหร่จากคลิปที่เห็นแล้ว
ให้พันเลยฮะ พันแน่นอนพันเลยครับผมเขาแบบมาเกิดมาเพื่อเต้นจริงๆใช่
ให้พันเลยเหรอ อืม
โอเคได้ฝากผลงานหน่อยค่ะ
โอเคถ้างั้นให้ฝาก
โอเคฝากผลงานนะ
ได้
ครับผม <laughs>
พี่บอยเอ้ยพี่โก้
ครับผมฝากแล้วแต่ดาวนะฮะถึงแม้ว่าจะจบไปแล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้ที่แอปพลิเคชันวิวนะฮะสำหรับคนที่ดองไว้เนี่ยก็สามารถดูได้รวดเดียวได้แล้วนะครับผมแล้วคลื่นกับเหนือเนี่ยก็จะไปต่อที่ขั้วฟ้าของผมนะครับ บอก on on ทุกตอนเลยใช่
มีเลทเอง
ฝากงานด้วยฝากงานหน่อยฝากเรื่องบอลฝากเรื่องบอล
ฝากงานนี้เลยค่ะให้แฟนๆมาช่วยเชียร์
ครับผมทุกคนฝากงานนี้ด้วยนะครับมาช่วยเชียร์นะครับไม่ว่าคุณจะเป็นเด็กผีหรือว่าเด็กหงส์เนี่ยก็สามารถมา enjoy กันได้นะครับผมในจอใหญ่ๆแบบนี้เลยมันแน่นอนห้ามพลาดนะครับ
โอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเค ขอบคุณครับ
insert เนาะ
เดี๋ยว insert แบบขอท่าแบบเชียร์บอลหน่อย
ได้เลยฮะ
ขอท่าเชียร์บอล
ถ้าเชียร์บอล